ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพา มาชมบรรยากาศที่ทางเดินชมธรรมชาติป่าชายเลนตรงบริเวณหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่นะผมเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้พาเดินเล่นในส่วนที่เป็นสะพานตรงนี้นะครับ วันนี้นะ นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยว เราพาไปเดินเล่นใน ส่วนที่เป็นสะพานลอยน้ำนะครับผม ก็ในส่วนนี้ ผมขี่รถผ่านมานะผมว่าสวยนะ น่าเดินเล่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ในช่วงนี้นะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ น้ำขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ที่ถ่ายอยู่นะประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมนี่นะครับ น้ำ ขึ้นมาสูงเลยนะครับ ถ้าใครจะเดินไปในส่วนที่เป็น หอเฉลิมพระเกียรตินะเดินเข้าไปด้านในนั่นนะครับ นี่นะเดินเข้าไปตรงๆเข้าไปด้านในนี่นะครับ จะตรงไปสู่หอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวไป เดินเล่นตรงสะพาน ลอยน้ำกันดีกว่านะครับ ป่าโกงกางในบริเวณแถวๆนี้ ก็สวยนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ผมขี่รถผ่านมานะ เห็นมัน น่าสนใจนะครับผมในส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่ลอยน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทั้งสะพานเป็นทั้งท่าเรือด้วยนะครับ ก็จะมีเรือ พานักท่องเที่ยว ล่องเรือชมแม่น้ำด้วยนะครับใน เรือจะจอดอยู่ที่ พระเจดีย์กลางน้ำนะครับผม นี่นะครับ ตรงออกไปนี่นะจะตรงออกไปพระเจดีย์กลางน้ำนะครับผม แต่ทางเดินตรงนี้สะพานตรงนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือจอดอยู่ด้วยนะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ ก็วันนี้ที่ถ่ายอยู่นะวันที่25 มกราคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปทางนี้ก่อนนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับ ลมก็อาจจะมีเข้าไปในกล้องบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีวันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับผม ทางเดินก็จะออกยวบยาบยวบยาบหน่อยนะครับ แต่ก็เดินได้นะฮะไม่น่ากลัวไม่น่าอะไรนะ แล้วก็ไม่โคลงเคงนะครับผมครับผม ในสะพานในที่เราเดินตรงนี้นะครับ เขาจะยึดไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็ ในส่วนสะพานนี้นะฮะคือลอยน้ำอยู่นะครับ ที่ผมมาเดินเนี่ยนะลอยน้ำอยู่นะครับผม ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ต้นโกงกางที่เขาปลูกใหม่นะครับผม เดี๋ยวนะ ก็เริ่มเติบโตสวยงามเลยนะครับผม นี่นะ ก็ส่วนในฝั่งนี้นะครับผม ในฝั่งนี้เราก็จะเห็นทุ่นที่เขา ทำ กันขยะไว้นะครับผม นะ ก็จะมีตรงนี้เราก็จะมองเห็นทุ่นนะครับ ก็ในส่วนของฝั่งนู้นนะฝั่งที่เขาทำกันขยะไว้นะครับ ช่วงของเดือนนี้นะครับ เป็นช่วงที่ น้ำขึ้นนะครับ บรรยากาศก็จะดีนะฮะ เดินเล่นได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นท่าเรือด้วยนะครับ คือในจุดนี้นะจะมีเรือ พานักท่องเที่ยวที่มาจาก วัดเจดีย์กลางน้ำนะครับ มา ผ่านมาทางนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะแวะตรงนี้ก็น่าจะแวะได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นส่วนของชาวบ้านนะที่ออกมาหาปลานะครับผม ก็ในแถบนี้นะก็น่าจะเป็นพวก วางอวนปูนะครับผมหรือไม่ก็ดักปูนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยนะฮะ แต่ในฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ ปะทะลมนะครับ ผมไม่แน่ใจนะด้านในของทุ่นตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเขา มีน้ำอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะมีน้ำเพื่อถ่วงน้ำหนักให้มัน ไม่โคลงมากนะครับ นี่นะครับ ก็มาเดินอย่างนี้ทีแรกผมกะว่า คิดว่าน่าจะร้อนนะครับ แต่เดินจริงๆแล้วไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันมีลมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเที่ยงนะครับ แดดจ้าแต่ก็ไม่ร้อนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของฝั่งชาวบ้านนะครับ ฝั่งนู้นนะชาวบ้านอยู่นะฮะ นะที่ผมสังเกตนะ สองฝั่งนะเขาจะมีทุ่น แล้วทุ่นและด้านล่างนะน่าจะเป็นอวนอยู่ด้วยนะครับ เพื่อดักขยะไม่ให้ลอยมาสู่ผิวน้ำนะครับ นี่นะครับเราเดิน มาเรื่อยๆเดินมาทะลุในแถบนี้ได้นะครับ ก็ใบไม้อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เราอยู่ในเขต ของป่าชายเลนนะครับ นี่นะครับ ไปก็จะไปสู่ตรงนู้นนะครับ ตรงที่ มีบ้านหลังคาแดงๆนั่นนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดตรงนู้นนะฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะที่เห็นนี่นะครับ ใครยังไม่เคยเห็นลูกจากนะครับ ลักษณะของลูกจากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ผมว่าจะคล้ายๆกับพวกปาล์มนะครับ แต่ลูกจะใหญ่กว่านะครับ เห็นนะ ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเดินต่อไปฝั่งนี้ดีกว่านะเดินไปอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมท่านใดนะที่ เข้ามาชมคลิปแล้วก็อยากจะมาเดินสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็จะ ได้รู้ว่ามันเดินไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ ตรงไปยังหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ หอคอยเฉลิมพระเกียรติฮะ ถ้าทางสายน้ำนะครับ ก็จะตรงไปยัง องค์เจดีย์กลางน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ดูจากใบจากนั่นนะครับ ลมแรงนะครับผม เดี๋ยว ช่วงที่เราตัดต่อนะครับ ถ้าสังเกตว่าลมมันแรงเกินนะครับก็อาจจะ ปิดเสียงออกไปนะครับแล้วก็ อาจจะใส่ เสียงเพลงเข้ามาแทนนะครับผม วันนี้ก็ยังเดินได้อยู่ เดินได้ไปตลอดนะครับ ภาพจะออกจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมถ่ายด้วยมือถือนะผมไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเป็นที่จอดเรือด้วยนะครับ นะเป็นเรือของชาวประมงนะครับ ดูนะครับผม ก็มีหลายลำอยู่นะครับ ก็น่าจะออกเรือกันช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันก็ เข้าฝั่งแล้วก็ออกมาพักผ่อนนะครับ ครับก็ในตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นจุดที่เขาถอดออกมานะครับ ถอดออกมาแล้วก็เอามาลอยไว้ตรงนี้นะครับ ดูลักษณะ ที่ถอดออกมานะน่าจะโคลงเคลงอยู่นะครับ ก็น่าจะไม่มีการยึดด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เขาถอดออกมานะครับแล้วก็มา เอามาจอดกันไว้ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพวกโรงแรมพวกคอนโดแล้วก็ ฝั่งของร้านอาหารนะครับ อันนะ ที่เราเห็นที่เป็นอาคารสูงๆนั่นนะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของร้านอาหารด้วยนะครับ เราเดินกันมาได้แค่ตรงนี้นะครับ ขณะที่เห็น ช่วงที่ขาดอยู่นั่นนะครับ ก็ต่อออกไปนู่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของสะพานไม้แล้วนะครับ นะครับ ที่เราเห็นนั่นนะเป็นสะพานไม้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราเดินมาได้แค่ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เห็นนั่นนะก็เป็นสะพานไม้แล้วนะครับ ก็ใน ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกโรงแรมพวกร้านอาหารนะฮะ วันนี้ที่เรามาเราไม่เห็นสัตว์น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีเรือวิ่งเลยนะ นี่นะครับ